ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า เฮียตี๋ขายกล้วยทอดทีเด็ดเก้าสิบเก้า เฮียตี๋ทีเด็ดเก้าสิบเก้า ลงมือทอดกล้วยเอง โดยเฮียตี๋ได้หางานให้ลูกน้องทำด้วยการทอดกล้วย ทอดมัน ทอดเผือก เพื่อหารายได้ช่วงมวยงด จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ใครสนใจหรือผ่านไปแวะอุดหนุนเฮียตี๋ได้ พิกัดหน้าร้านทีเด็ดเก้าสิบเก้า ปากซอยสุทธิสารวินิจฉัยสอง จังหวัดกรุงเทพมหานคร เชฟบุญธรรมเปิดรับสมัครนักมวยส่งอาหาร เชฟบุญธรรมภาคโพพูดไอเดียใหม่ช่วยเหลือนักมวยในช่วงโควิด สิบเก้า ด้วยการรับสมัครนักมวยค่ายไหนก็ได้ มาเป็นพนักงานส่งอาหารญี่ปุ่น ตำแหน่ง messenger พนักงานส่งอาหาร ประจำร้านฮอนโมโนซูชิ สาขาทองหล่อ ยี่สิบสาม เวลา สิบโมงถึงเที่ยงคืน สามารถทำงานเป็นกะได้ รายได้ดี ยิ่งส่งเยอะวิ่งเยอะยิ่งได้เยอะ สนใจส่งชื่อเบอร์โทรและประวัติมาที่ช่อง สี่สิบสี่ เชฟบุญธรรม จิตช่วยเจ้าหน้าที่เวทีขายหมูสะเต๊ะ คุณจิตเชี่ยวสกุลนายสนามมวยราชดำเนินร่วมกิจกรรมกับเจ้าหน้าที่สนามมวยขายหมูสะเต๊ะช่วงโควิด สิบเก้า ที่บริเวณด้านหน้าเวทีมวยราชดำเนิน โดยมีผอ.มวยปรเมศภักดีคีรีไพวันรวมลิ้มรส ป๋าชุ้นตำหนิ ONE กรณีจะนำกุหลาบดำไปต่อยก็ต้องมาขอก่อน โปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรเผยกลางรายการ หากอยากได้กุหลาบดำสจเพียกอุทัยไปต่อยก็ต้องเข้ามาคุย คือพูดง่ายๆ คือ ONE เขายังใหม่ในวงการ muaythai ควรจะปฏิบัติให้มันถูกต้อง และมันจะมีความสวยงามมีระเบียบทางวงการมวย ไม่ใช่ว่าจะเอาไปจะจิกไป และทางสจเปียกอุทัยก็ยังย้ำนักย้ำหนาว่า หากใครจะนำกุหลาบดำไปต่อยก็ต้องมาผ่านผมก่อน ปราบพิภพต้องรออีกไฟถึงรับเสื้อสามารถ สมยศอรุณมาศรองนายสนามมวยเวทีช่องเจ็ดสี แจ้งกฎกติกาของนักชก ที่จะคว้าเสื้อสามารถของเวทีมวยช่องเจ็ดสีต้องคว้าชัยชนะติดต่อกันเจ็ดไฟ ในเคสของปราบพิภพเอราวัณที่ชนะมารวดเจ็ดไฟนั้น โดยในไฟแรกเป็นการชกสามยก เพราะเวลาถ่ายทอดสดไม่พอ จึงไม่นับเป็นสถิติแต่อย่างใด อย่างไรก็ดีหากไฟต่อไป ปราบพิภพเอาชนะฉลามเสือนายกเอท่าสาราได้ ก็จะได้รับเสื้อสามารถวิกเจ็ดสีทันทีไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน